สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อต้องติดอยู่ในโลกของก็อตซิลล่าที่เต็มไปด้วย kaiju อสูรยักษ์ มนุษย์ผู้เล็กจ้อยจึงกลายเป็นฝ่ายถูกล่า พวกเขาจะกลับไปยังผิวโลกได้หรือไม่กับ Monarch Legacy of Monsters EP 7-10 เรื่องราวจะสนุกสุดมัน และตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ คาซัคสถาน ปี 1959 เคโกะ ลี และแรนดาได้ทำการสำรวจโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ร้าง และได้เผชิญหน้ากับฝูงแอนโดสวอร์เมอร์ เคโกะโดนฝูงแอนโดสวอร์เมอร์รุมกัดแทะอย่างบ้าคลั่ง ก่อนจะตกลงไปในหลุมยักษ์ที่เชื่อมต่อกับ Hollow Earth แม้จะเสียเคโกะที่เป็นมันสมองของโมนาร์คไปแล้ว แต่โมนาร์คก็ยังต้องเดินไปข้างหน้า 3 ปีต่อมาในปี 1962 โมนาร์คศึกษาวิจัยและคิดค้นจนสามารถสร้างยานสำรวจ Hollow Earth ได้ โดยลีจะเป็นกัปตันทีมลงไปสำรวจใน Hollow Earth หลักการทำงานของยานสำรวจ คือมันจะสร้างคลื่นจำลองกัมมันตรังสี เหมือนตอนที่ด็อกเตอร์ซูซูกิหลอกล่อก็อตให้โผล่มาว่ายน้ำเล่นนั่นแหละครับ เมื่อ kaiju ติดกับและเข้ามาใกล้ โมนาร์คก็ทำการปิดการจำลองคลื่น เมื่อไม่พบกัมมันตรังสีที่เป็นอาหาร kaiju ก็จะดำดิ่งกลับไปยัง Hollow Earth ลีอาศัยจังหวะนี้ขับยานสำรวจตาม kaiju ไป และทันทีที่ยานลงไปข้างล่าง ก็เกิดการปะทุของมวลพลังงานมหาศาลที่อธิบายไม่ได้ มันดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ทางด้านยานสำรวจก็บินตาม kaiju จนมาโผล่ในดินแดนที่คั่นกลางระหว่างโลกมนุษย์กับ Hollow Earth เป็นครั้งแรกที่โมนาร์คเข้าใกล้ Hollow Earth ได้มากขนาดนี้ แต่จุดที่ยานสำรวจลงจอดนั้นเป็นถิ่นของไอออนดราก้อน มันโจมตีใส่ทีมสำรวจอย่างบ้าคลั่ง ทุกคนนอกจากลีตุยเรียบ และในขณะที่ไอออนดราก้อนบินกลับขึ้นไปบนผิวโลก ลีก็โดนดูดขึ้นไปด้วย เขามาโผล่ในป่านอกเมืองฮิกาชิ อิซุโมะ ประเทศญี่ปุ่น ลีติดอยู่ใน Hollow Earth ประมาณ1อาทิตย์ แต่เวลาบนผิวโลกผ่านไปนานราวๆ 20 ปีเลยแหละครับ โดยระหว่างที่ลีติดอยู่ใน Hollow Earth ดร.แรนดาก็ได้นำทีมโมนาร์คไปสำรวจเกาะกะโหลก และก็ได้พบกับ kaiju เป็นจำนวนมาก และนั่นเป็นภารกิจสุดท้ายของดร.แรนดา เพราะสมาชิกทีมโมนาร์คที่รอดมาได้ บอกว่าแรนดาโดนสเกลคลอเลอร์เขมือบเข้าไปแล้ว ลีคิดว่าคนที่ร่วมกันก่อตั้งหน่วยโมนาร์คทั้งเคโกะและแรนดาต่างก็สู้คิดไปหมดแล้ว และเขาเพียงคนเดียวก็ไม่เก่งพอจะนำทีมโมนาร์คได้ เขาจึงวางมือปล่อยให้ฮิโรชิที่เป็นลูกชายของเคโกะดูแลโมนาร์คส่วนตัวเขาก็ไปใช้ชีวิตอยู่บ้านพักคนชราที่โมนาร์คเตรียมไว้ให้ อยู่ไปวันๆจนชราภาพ และในปี 2014 ลีก็ได้เห็นก็อตซิลล่าอีกครั้ง มันโผล่มาและกำลังปะทะกับมูโตตัวผู้ ลีรู้ได้ทันทีว่าถ้าเขาไม่หาทางหยุด kaiju พวกนี้ จะต้องมีคนสู่ขิตอีกเป็นจำนวนมาก ต่อมาหลังจากที่ลีหนีไปกับพวกเคทเพื่อช่วยเคทกับเคนทาโร่ตามหาพ่อ พวกเขาเดินทางตามแผนที่ที่คุณพ่อระบุพิกัดไว้ จนมาถึงทะเลทรายอัลจีเรียน และในที่สุดก็เจอคุณพ่อ แต่ก็อตซิลล่าก็ทะลวงออกมาจากผิวโลก จนก่อให้เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงมาก หลังจากเหตุการณ์นี้ลีก็นำทีมไปบุกยึดสถานีวิจัยของโมนาร์คใน阿拉สกา เขาขนระเบิดทั้งหมดที่มีไปยังตำแหน่งที่เคยเจอเจ้าฟอสวาร์กเป็นไปอย่างที่คิด ตรงจุดนี้มีหลุมขนาดยักษ์ที่เชื่อมต่อไปถึง Hollow Earth ที่เจ้าฟอสวาร์กขุดทิ้งไว้ ลีสั่งให้ทีมปฏิบัติการของเขาจุดระเบิดเพื่อทำลายหลุมนี้ มวลพลังงานที่เกิดจากแรงระเบิด สูบกลืนทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆ รวมถึงตัวเจ้าฟอสวาร์กเข้าไปใน Hollow Earth แล้ว ลียังคงเดินหน้าทำลายหลุมที่เป็นประตูสู่ Hollow Earth อย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่ลีระเบิดหลุมทิ้งกัมมันตรังสีจำนวนมากจะพุ่งสูงขึ้นในบริเวณต่างๆทั่วทั้งโลก โมนาคคิดว่าหากลียังระเบิดหลุมต่อไปอย่างนี้ พวก kaiju อาจจะทะลวงขึ้นมาบนผิวโลก โมนาคจึงพยายามหยุดเขา โมนาคไล่ตามลีไปจนถึงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ร้าง แต่ก็สายไปแล้ว ลีวางระเบิดไว้ทั่วโรงไฟฟ้า และทำการจุดระเบิดแล้ว เป็นเวลาเดียวกับที่เจ้าแอนโดพีสคลานขึ้นมาบนผิวโลก มันทำให้เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงมาก เมกับเคทและลีพลาดตกลงไปในหลุม Hollow Earth หลังจากนั้นระเบิดที่ลีวางไว้ก็ระเบิดตุ้มทำลายหลุม Hollow Earth จนปิดไปซะแล้ว นั่นจึงทำให้พวกเขาตกลงมาและติดอยู่ใน Hollow Earth โดยหลังจากที่เคทได้สติไม่นานนัก เธอก็เจอกับเบลมเบอร์โบ kaiju หมูป่าตัวใหญ่ยักษ์ที่ดุร้ายมาก เบลมเบอร์โบกำลังจะพุ่งมาขวิดเคทแต่มันก็โดนธนูยิงปักลูกกระตา จนมันเผ่นหนีไปแล้ว คนที่มาช่วยเคทก็คือเคโกะที่ตกลงมาใน Hollow Earth ตั้งแต่ปี 1959 ราวๆ 56 ปีที่แล้ว แต่เคโกะดูไม่แก่เลยสักนิด นั่นก็เพราะเวลาใน Hollow Earth เดินช้ามาก เคโกะคิดว่าเธอติดอยู่ใน Hollow Earth ประมาณ 57 วัน แต่เวลาบนผิวโลกมันผ่านไปนานถึง 56 ปีเลยแหละครับ เวลาต่อมาเมื่อเคโกะเจอลี เธอก็พบว่าลีในตอนนี้กลายเป็นคุณตาไปซะแล้ว ทั้งด็อกเตอร์แรนดาและคนที่เคโกะเคยรู้จักต่างสู่ขิตไปเป็นจำนวนมาก มันทำให้เธอเสียใจมาก แต่เคทก็บอกว่าฮิโรชิลูกชายของเคโกะยังมีชีวิต และเคทก็เป็นลูกสาวของฮิโรชิ นั่นแปลว่าเคทเป็นหลานของเคโกะด้วย เคโกะพาทุกคนกลับมาที่แคมป์ เธอเจอเครื่องจำลองกัมมันตรังสีที่ kaiju บางตัวเขมือบและถุยทิ้งไว้ เธอใช้มันพยายามส่งสัญญาณขอให้โมนาร์คส่งคนมาช่วย ทันใดนั้นลีก็คิดแผนได้ ตอนปี 1962 ลีเคยนำทีมขับยานสำรวจตาม kaiju มาถึงฮอลโลเอิร์ธ และตอนที่เขาโดนดูดกลับไปบนผิวโลก ยานสำรวจไม่ได้โดนดูดกลับไปด้วย ถ้าเราหายานสำรวจลำนั้นพบ เราก็จะไปจากที่นี่ได้ พวกลีจะต้องรีบ เพราะยิ่งช้า เวลาบนผิวโลกก็จะยิ่งผ่านไปเร็วโคตรๆนี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมก็อตซิลล่ามันถึงอายุยืนยาวขนาดนี้ ทุกคนช่วยกันแบกเครื่องจำลองรังสีไปยังตำแหน่งที่ยานสำรวจถูกจอดทิ้งไว้ เป็นการเดินทางที่ทั้งหนักทั้งช้า และทุลักทุเลมาก แต่ในที่สุดก็มาถึงจนได้ ลีและเคโกะช่วยกันต่อสายยานสำรวจและพยายามสตาร์ทเครื่อง จากนั้นก็เปิดเครื่องจำลองรังสีเพื่อหลอกล่อ kaiju ให้เข้ามาใกล้ ทันทีที่มี kaiju โผล่มา เราก็จะบินตามมันไปเพื่อออกไปจากฮอลโลเอิร์ธแต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เจ้าไอออนดราก้อนที่อยู่ในฮอลโลเอิร์ธมันดันโผล่มา มันบินวนไปมารอบๆ และกำลังจะโจมตีใส่ยานสำรวจแล้ว เป็นเวลาเดียวกับที่เรดาร์ตรวจพบสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ยักษ์กำลังคลานลงมาจากบนผิวโลก และเจ้าตัวที่ว่ามันคือก็อตซิลล่า ไอออนดราก้อนคำรามลั่น มันบินโฉบโจมตีและกัดขย้ำคอก็อตมันพ่นกรดอัดใส่หน้าก็อตจนก็อตปล่อย Atomic Breath ไม่ได้ แต่ก็อตไม่ยอมแพ้ มันเหวี่ยงไอออนดราก้อนอัดกระแทกกับภูเขา แล้วปล่อยลำแสง Atomic Breath โจมตีซ้ำไอออนดราก้อนโดนก็อตอัดจนปีกขาดกระจุย แล้วโดนเหวี่ยงหายเข้าไปในประตูฮอลโลเอิร์ธทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆกำลังโดนดูดขึ้นไปบนพื้นโลก รวมถึงยานสำรวจของพวกลีด้วย แต่ลีที่ออกไปซ่อมยานเมื่อตะกี้ เขาปีนกลับเข้าไปในยานไม่ได้ เขาบอกให้เคโกะปล่อยมือเขา ไม่งั้นเคโกะก็จะตุยไปด้วย ลีบอกลาและขอบคุณเคโกะสำหรับทุกๆอย่างที่เธอทำให้เขา ก่อนที่เขาจะปล่อยมือและปลิวตกลงไปในฮอลโลเอิร์ธ โดยในที่สุดยานสำรวจของพวกเคโกะก็เดินทางขึ้นมาบนผิวโลกได้ และทุกคนก็ได้รู้ว่าคนที่มารอรับพวกเขาไม่ใช่โมนาร์คแต่เป็นเอเปกไซเบอร์เนติก บริษัทยักษ์ใหญ่ทุนหนา และมีอิทธิพลไม่แพ้โมนาร์คและหากทุกคนยังจำได้ เอเปกก็คือบริษัทที่เอาหัวกะโหลกของ king ghidorah ไปใช้ และให้กำเนิดเมกาก็อตซิลล่า kaiju เหล็กที่กระทืบคองกับก็อตซิลล่าจนเกือบจะกลายเป็นปุ๋ยมะม่วง แต่สุดท้ายคองกับก็อตก็ช่วยกันสู้จนสามารถกำจัดเมกาก็อตได้ และเหตุการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงต่อนั้น เราคงต้องรอชมกันต่อใน Godzilla X Kong The New Empire ที่จะเข้าฉายในปีนี้ ก็จบกันไปแล้วครับกับ Monarch Legacy of Monsters เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆ ก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย